ไปดูอีกคลัสเตอร์หนึ่งค่ะ การติดเชื้อในโรงงานสหฟาร์มจังหวัดเพชรบูรณ์ ในขณะนี้ยอดการติดเชื้อสูงกว่า 3,400 คนแล้วนะคะ ปัญหาที่ตามมาคือรอบๆโรงงานเต็มไปด้วยที่พักคนงานและชุมชนค่ะ ยอดการติดเชื้อนอกโรงงานในเวลานี้ก็เลยกำลังเพิ่มขึ้นนะคะ
ตอนนี้ทั้งหมู่บ้านตลาดสดต้องปิดกันชั่วคราวนะครับ แต่มีคนจำนวนมากเลยครับที่ต้องกักตัวอยู่ตามบ้านและศูนย์พักคอย นี่เป็นบทบาทที่ชุมชนเขาจะเข้ามาช่วยดูแลเพื่อจะลดข้อจำกัดในช่วงนี้ ติดตามกับคุณโกวิทบุญธรรมครับ
ชาวบ้าน ฝ่ายปกครอง ทหาร ช่วยกันสร้างศูนย์พักคอยชุมชน เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ที่ไม่แสดงอาการ หรือมีอาการเพียงเล็กน้อย ระหว่างรอเตียงที่ศาลาการเปรียญ หมู่ 4 ตำบลกันจู อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวนมาก และจำนวนเตียงมีไม่เพียงพอ ทางเข้าออกของหมู่บ้านถูกปิด ห้ามบุคคลภายในและภายนอกเข้าออก ส่วนผู้จำเป็นต้องเข้าออก เช่นเจ้าหน้าที่ต้องฉีดพ่นสเปรย์เพื่อฆ่าเชื้อทุกครั้ง นี่คือส่วนหนึ่งของมาตรการรักษาและควบคุมโรคที่กำลังระบาดในโรงงานและชุมชนรอบโรงงาน
เข้าออกชุมชนตอนนี้ก็คือไม่ให้เข้าไม่ให้ออกเลยครับแล้วเพราะเรากลัวเชื้อแพร่กระจาย ครับส่วนมากที่เข้าออกที่เห็นอยู่ก็คือพนักงานที่เขายังเตรียมลงมาสนาม ทำลงมาสนามอยู่คือทำให้พร้อมให้พอกับ ผู้ที่ป่วยครับแล้วก็จะมีพนักงานที่ทำกับข้าวทำอาหารให้กับโรงงานที่แจกจ่ายผู้ป่วยครับ ที่ยังเข้าออกได้ตอนนี้ครับ แต่เขาก็ตรวจเชื้อมาแล้วครับ
แล้วชาวบ้านที่อยู่รอบๆนี้เขากลัวไหมครับหรือเขากังวลอะไรไหม
ถามว่ากลัวก็กังวลนิดหน่อยครับแต่ก็ยังอยู่ได้ครับเพราะว่าทุกคนเข้าใจครับว่ากฎระเบียบต้องทำยังไงอะไรยังไงครับ
สภาพห้องแถวที่มีอยู่โดยรอบโรงงานอย่างหนาแน่น เป็นที่พักของแรงงานชาวเมียนมา ทำให้อำเภอบึงสามพันยังต้องเร่งค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในกลุ่มแรงงาน
ปิดจ็อบสุดท้ายนะครับหรือว่าจะเป็นปิดภารกิจพรุ่งนี้ก็คือในส่วนของ ในเรื่องของการค้นหานะ ว่าจะปิดภารกิจพรุ่งนี้โดยการที่ผมจะเข้าไป เก็บตก พวกแรงงานต่างด้าวที่ อาจจะ หนีอยู่หรืออาจจะแฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านในโรงแถวต่างๆเนี่ยจะไปดึงพวกนี้ออกมาให้หมด นะครับให้มาตรวจให้หมดและเข้าระบบการรักษาให้หมดนะสู่การกักตัวให้หมด นะครับรวมถึงการ Big Cleaning Day ตลาดด้านหลังด้วยซึ่งเป็นแหล่งที่มีการแพร่ระบาดเนี่ย
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อสะสมกรณีคลัสเตอร์โรงงานของบริษัทสหฟาร์ม ติดเชื้อสะสม 3,414 คน จากแรงงานทั้งหมด 7,164 คน ส่วนหมู่บ้านรอบโรงงานพบผู้ป่วย 138 คน จากการตรวจ 1,495 คน และมีผู้กักตัวจำนวนมาก ทำให้ชาวบ้านหมู่ 2 ตำบลกันจุต้องเร่งจัดชุดอาหารให้กับผู้ที่กักตัวเป็นเวลา 14 วัน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการปิดหมู่บ้านและตลาดสด สำหรับอาการผู้ติดเชื้อในโรงงานและหมู่บ้านกว่า90%ไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อย กลุ่มนี้ให้กินฟ้าทลายโจร ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการติดเชื้อที่ปอดจะถูกส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาล โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน
และผลจากการพบผู้ติดเชื้อในโรงงานสหฟาร์มเนี่ยมันส่งผลให้ปริมาณสินค้าเข้าสู่ตลาดลดลงนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือราคาสินค้าก็อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างราคาไก่สด ตอนนี้ปรับตัวขึ้นมากิโลกรัมละ 2-5 บาทครับ ส่วนอาหารแปรรูปอย่างเช่นไส้กรอกไก่นะครับ โรงงานใหญ่หลายแห่งตอนนี้ไม่มีขายครับ มีแต่โรงงานขนาดเล็กเท่านั้นครับ